สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม พี่วุธและเพื่อนนะครับ ในรายนี้จะนำพาท่านมาทำความเข้าใจในพระราชบัญญัติ ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในเนื้อหาจะไปดูในรายละเอียดของกฎหมายฉบับนี้ เรามาทำความเข้าใจในการทำทำความรู้จักกับกฎหมายฉบับนี้ก่อนครับว่า สิ่งแรกที่เราจะต้องไปทำความเข้าใจเนี่ยก็คือต้องทำความเข้าใจว่า เหตุผลใดจึงตราพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าที่ขึ้นมา แล้วคำว่า ละเมิดเนี่ย คืออะไร แล้วเจ้าหน้าที่คือใครใครคือเจ้าหน้าที่ ก่อนที่จะไปดูในเนื้อหาก่อนที่จะไปทำความเข้าใจ ในตัวบท มาทำความเข้าใจในเหตุผล ในความหมายในคำนิยามของคำว่าละเมิดของคำว่าเจ้าที่ก่อนนะครับ เหตุผลอันนี้เป็นเหตุผลที่อยู่ท้ายพระราชบัญญัติว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับ แล้ว พี่วุฒิและเพื่อนทำความเข้าใจให้ท่านได้กระจ่างมากยิ่งขึ้นว่า เหตุผลในการตรากฎหมายฉบับนี้เนี่ยหนึ่งก็คือ การใช้หลักเกณฑ์ใน ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่มุ่งเอาเงินให้ครบโดยไม่คำนึงถึงความเป็นธรรม เป็นการบั่นทอนขวัญกำลังใจของข้าราชการ ประการที่สองครับเจ้าที่ที่ อาจกระทำโดยไม่ตั้งใจหรือผิดพลาดเล็กน้อยแต่ต้องไปรับผิด ตาม ประมวลกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประการที่สาม หลักในเรื่องของ ลูกหนี้ร่วม ซึ่งทำให้ ต้องรับผิดในการกระทำของเจ้าที่คนอื่นด้วย และประการที่สี่เจ้าหน้าที่ไม่กล้าที่จะตัดสินใจเพราะเกรงความรับผิด แต่ในการ ปฏิบัติหน้าที่ของราชการนั้น ในแนวทางเนี่ยก็จะมี วิธีการบริหารงานบุคคลแล้วก็มีวินัยควบคุมข้าราชการอยู่แล้ว ห้าประการนี้นะครับโดยสรุปออกมาจากเหตุผลที่อยู่ใต้พระราชบัญญัติเนี่ย เป็นเหตุผลที่ตราพระราชบัญญัติว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าที่ขึ้นมา คำว่าละเมิดคืออะไรครับ คำว่าละเมิดเนี่ย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่ สี่ร้อยยี่สิบ บัญญัติเอาไว้ครับว่า คำว่าละเมิด ก็คือ ผู้ใดจงใจ หรือประมาทเลินเล่อ ทำต่อบุคคลอื่น โดย ผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิด จำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น นี่เวลาท่านไปวิเคราะห์ว่าการกระทำใดเป็นการละเมิดหรือไม่นั้นเนี่ย มาแยกองค์ประกอบให้เห็นครับว่า คำว่าละเมิด ที่ตามประมวลกฎหมายที่บอกว่า ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อ ทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายทำให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีแก่อนามัยก็ดีแก่เสรีภาพก็ดี แก่ทรัพย์สินหรือสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิด แยกให้เห็นและท่านนำไปปรับใช้ โดยมีสี่องค์ประกอบของการละเมิดนะครับ องค์ประกอบของการละเมิดหนึ่งจะต้องดูว่ามีการกระทำไหม ไม่ใช่เป็นการไม่ใช่เป็นความคิดไม่ใช่การคิดไปเองนะครับ ต้องดูว่ามีการกระทำหรือไม่ ประการที่สองต้องดูว่าจงใจหรือประมาทเลินเล่อ ประการที่สามการกระทำนั้นเนี่ยผิดกฎหมายไหม และประการที่สี่เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่นอย่างไร องค์ประกอบที่หนึ่งที่บอกว่ามีการกระทำเนี่ย ก็ดูนะครับว่าเป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยรู้สำนึกในการเคลื่อนไหวนั้น และอยู่ในบังคับของจิตใจผู้กระทำ และรวมถึงการงดเว้นการกระทำที่ตนมีหน้าที่ตามกฎหมายที่ต้องกระทำและการงดเว้นนั้นเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายขึ้น นั่นก็หมายความว่า คำว่าการกระทำเนี่ยที่เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของการทำละเมิดเนี่ย ก็คือการการเคลื่อนไหวร่างกาย และอยู่ในบังคับของจิตใจของผู้กระทำรวมไปถึง การที่มีหน้าที่ที่ต้องทำแล้ว ไม่ทำ อยู่ในคำนิยามของคำว่ามีการกระทำด้วย คำว่า มีหน้าที่ตามกฎหมายที่ต้องทำแล้วไม่ทำเนี่ย ถือว่าเป็นการกระทำนะครับ ตามคำนิยามนี้ เดี๋ยวจะไปอธิบายในใน เติมเต็มในเรื่องของในช่วงของการทำข้อสอบนะครับว่าสิ่งที่เป็นหน้าที่ที่ต้องทำแล้วถ้าไม่ทำแล้วกลายเป็นการละเมิดเนี่ย ยกตัวอย่างใน อำนาจหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐที่ต้องทำ แล้วท่านไม่ทำ ก็ถือว่าทำทำให้เกิดความเสียหายต่อคนอื่นเนี่ยการที่ไม่ทำแล้วก่อให้เกิดความเสียหายต่อคนอื่นเนี่ย ก็อยู่ในองค์ประกอบของการละเมิด องค์ประกอบที่สองครับจงใจหรือประมาทเลินเล่อ คำว่าจงใจคืออะไร คำว่าจงใจครับจงใจเนี่ยก็คือรู้สำนึกถึงผล หรือความเสียหายจากการกระทำของตนครับ คำว่ารู้สำนึกถึงผลจากการกระทำ หมายความว่าอย่างไร รู้ถึงผลหรือความเสียหายจากการกระทำของตนนะครับก็คือการเล็งเห็นผลที่อาจจะเกิดขึ้น รู้ล่วงหน้าว่าถ้าเราทำไปแล้วเนี่ย มันอาจผิดพลาดแต่ก็ยังทำ อยู่ในคำนิยามของคำว่าจงใจ คือตั้งใจที่จะทำ เช่นท่าน เล็งปากกระบอกปืนไปยังเพื่อน ท่านรู้ว่าปืนหากมันลั่นออกไปเนี่ย ก็อาจทำให้บุคคล นั้นถึงแก่ความตายได้แต่ท่านก็ยังทำ แบบนี้คือลักษณะของการจงใจรู้ว่าทำไปแล้วมันจะเกิดความผิดพลาดแต่ก็ยังทำโดยรู้สำนึกถึงผลหรือความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ส่วนคำว่าประมาทเลินเล่อคืออะไรครับประมาทเลินเล่อเนี่ยก็คือเป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวังครับ ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนี้เนี่ยจำต้องมีโดยต้องเปรียบเทียบกับบุคคลที่ต้องมีความระมัดระวังตามพฤติการ และก็ตามฐานะในสังคม เช่นเดียวกับผู้ที่กระทำความเสียหาย องค์ประกอบที่สามของความรับผิดทางละเมิดนะครับก็คือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย คำว่าผิดกฎหมายเนี่ยคือเป็นการกระทำโดยไม่มีอำนาจหรือไม่มีสิทธิ์ หรือโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และ รวมความถึงการใช้อำนาจที่มีอยู่เกินส่วนหรือใช้อำนาจตามกฎหมายเพื่อกลั่นแกล้งผู้อื่นด้วย ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และองค์ประกอบที่สี่ของการกระทำผิดทางละเมิดก็คือเกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่นครับ คำว่าเกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่นก็คือความเสียหายนั้น จะเป็นความเสียหายที่เกิดแก่ชีวิต แก่ร่างกาย อนามัย เสรีภาพ ทรัพย์สิน หรือสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ แต่ต้องเป็นความเสียหายที่แน่นอน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันหรือจะเกิดขึ้นในอนาคต ก็จะต้องเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ความเสียหายจะเกิดจากผลโดยตรงของผู้กระทำด้วย ฉะนั้นเวลาท่านจะไปดูเหตุการณ์ใดก็ตามว่าเป็นการกระทำละเมิดหรือไม่นั้น นึกถึงองค์ประกอบสี่ประการนี้ ว่ามีการกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อ โดยผิดกฎหมายแล้วเกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่นหรือไม่อย่างไร ถ้าครบสี่องค์ประกอบนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำละเมิด กฎหมายฉบับนี้นะครับ ความคุ้มครองของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยคุ้มครองใครบ้าง ในคำนิยามบอกว่ากฎหมายฉบับนี้คุ้มครองเจ้าหน้าที่ครับ ในประเด็นที่จะต้องทำความเข้าใจถัดมาเนี่ยต้องไปดูคำนิยามของคำว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยหมายถึงใคร ใครบ้างที่อยู่ในคำนิยามของคำว่าเจ้าหน้าที่ คำว่าเจ้าหน้าที่นะครับ ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง หรือผู้ปฏิบัติงานประเภทอื่น ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งในฐานะเป็นกรรมการ หรือในฐานะอื่นก็ตาม มาเจาะลึกครับคำว่าเจ้าหน้าที่ ถ้าเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นครับ หากเป็นการกระทำตามอำนาจหน้าที่ กฎหมายฉบับนี้คุ้มครองครับ แยกย่อยลงมาให้เห็นอีกครับหากท่านเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจ มีสัญญาจ้าง มีลักษณะของการได้รับเงินเดือน แล้ว มีโอกาสที่จะได้รับความก้าวหน้า หรือมีการเพิ่มเงินเดือนขึ้นเนี่ย มีเงินเดือนที่จ่ายให้เป็นประจำเนี่ย กฎหมายฉบับนี้คุ้มครอง พนักงานจ้างทั่วไปที่อยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกฎหมายฉบับนี้คุ้มครอง ผู้ที่รับแต่งตั้งในฐานะเป็นกรรมการ กฎหมายฉบับนี้คุ้มครอง เรามีลูกจ้างประจำ กฎหมายฉบับนี้คุ้มครองครับ ถ้าเป็นจ้างเหมาบริการ กฎหมายฉบับนี้ไม่ได้คุ้มครองนะครับ แต่ถ้าเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือเป็นอปพล แล้วท่านออกคำสั่งให้ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนไปปฏิบัติหน้าที่ ใน ภารกิจต่างๆมีคำสั่งแต่งตั้งถูกต้องกฎหมายฉบับนี้ก็คุ้มครองครับ ก็อยู่ในคำนิยามของคำว่าเจ้าหน้าที่ ท่านออกคำสั่งแต่งตั้งอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนแล้วก็ถือว่าเขาอยู่ในฐานะเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานนะครับ ในความรับผิดครับ หากว่าการกระทำนั้นเนี่ยเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ตามคำนิยามก่อนหน้าแล้วเป็นการทำตามหน้าที่เนี่ย หน่วยงานที่สังกัดนะครับจะเป็นผู้รับผิดชอบ ในความเสียหายที่เกิดขึ้น คือท่านทำทำตามอำนาจหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ย หน่วยงานรับผิดชอบ ผู้เสียหาย จะฟ้องเจ้าหน้าที่โดยตรงไม่ได้ถ้าจะฟ้องต้องฟ้องที่หน่วยงาน ในกรณีที่มีการกระทำตาม หน้าที่ ผิดในหน้าที่ แต่ถ้าเป็นการทำผิดนอกหน้าที่ครับ ไม่ได้มีหน้าที่ให้ทำแต่ท่านไปทำ เจ้าตัวจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นเอง ผู้เสียหายจะฟ้องหน่วยงาน ไม่ได้ ก็ฟ้องเอาที่กับเจ้าตัวก็เหมือนกับเป็นคนทั่วไปที่ทำผิดถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าใน การที่ทำผิดนั้นอยู่ในเวลาราชการก็ตามนะครับ แต่ไม่ใช่หน้าที่ และท่านไปทำผิดนอกหน้าที่ เจ้าตัวต้องรับผิดชอบเอง จุดหนึ่งนะครับ ที่ต้องทำความเข้าใจก็คือไม่มี หน่วยงานสังกัดเนี่ย หาก ข้าราชการที่ไม่มีหน่วยงานสังกัดกระทำผิด กระทรวงการคลังจะเป็นผู้รับผิดชอบในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ในคลิปต่อไปนะครับเราจะมาดูในรายละเอียดต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับว่า ในพระราชบัญญัติว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดนั้นเนี่ยมี สิ่งไหนบ้างที่ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับในในไลฟ์ที่สองก็จะมาพูดถึง รายละเอียดเกี่ยวกับการกระทำความรับผิดทางละเมิดของเจ้าที่ที่ลงลึกไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดติดตามนะครับแล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ